ทุกข์ในการงานศพ คืนสุดท้ายของการตั้งศพบำเพ็ญกุศลให้แก่คุณพ่อระเบียบวงศ์ภักดีผู้ได้วายชน
แม่คุณพ่อระเบียบวงภักดีคือตาเราเหรอ
ต่อแต่นี้ไปอาตมาภาพพระครูบุญสถิต
ตาแม่
บุญยัง
เหรอ
ปัญญาวโร
เหรอ
จะได้ทำหน้าที่เป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนา เพื่อให้คติธรรมแก่ท่านผู้ฟังเนื่องในการงานศพ คืนสุดท้ายในคืนนี้ เกิดเป็นที่มาของตายได้เป็นที่มาของเสีย มีเป็นที่มาของหมดพบเป็นที่มาของการจากและพลัดพรากจากกันไปไม่มีใครทราบว่าจะมาถึงเมื่อใดแม้แต่ตัวเราเองก็ไม่ทราบ แต่บัดนี้เราทราบแล้วแล้วว่าเป็นคิวของคุณพ่อระเบียบวงศ์ภักดี ก่อนอื่นนั้นต้องขอแสดงความเสียใจและร่วมอะไรร่วมอะไรด้วยกับคุณโยมละเอียดวงศ์ภักดีผู้เป็นโยมภรรยาภรรยาของผู้วายชน โยมดารินบุญเกตเป็นเป็นบุตรสาวของผู้วายชน โยมสุริยันวงศ์ภักดีผู้เป็นบุตรชายของผู้วายชน โยมหะนางสาว หาไทยสนกวงศ์ภักดีผู้เป็นบุตรสาวพร้อมด้วยลูกหลานและญาติพี่น้องทุกคน ตระกูลวงศ์ภักดีทุกๆคน ท่านทั้งหลาย พ่อนี่สำคัญนักพ่อนี่คำสั้นๆ ที่มีพลังไม่ต้องไปหาของขลังมาห้อยคอหรอก พ่อคำพ่อคำเดียวเป็นมงคลยิ่ง ครอบจักรวาลครอบชีวิตตัวเอง พ่อท่านเป็นผู้ให้ชีวิตพ่อเป็นผู้สร้างแม่เป็นผู้ให้ ให้เลือด พ่อให้เนื้อในเลือดในเนื้อรวมและเป็นตัวของเราตาไม่บอดหูไม่หนวกแขนไม่ขาดขาไม่ด้วน ล้วนและมีครบอาการสามสองอาการสามสองที่ลูกสาวลูกชายได้มานั่นแหละแม่พ่อให้หมดมี
เออกินดอกไม้
คุณพ่อระเบียบได้หมดอายุไปด้วยโรคบังคับ
ไม่ต้อง เอาทิ้ง ทิ้งเลย
ในร่างกายนี้หนามีเป็นรังของโรค โรคบังคับ เมื่อโรคบังคับมันก็ต้องไปตามอาการ โรคนั้นมากับเราตั้งแต่เราเกิดได้ขึ้นชื่อว่าเป็นคน โลกนี้คือหมู่สัตว์นำพาไปสู่ความเสื่อมและความเจริญหมู่สัตว์ที่นี้หมายถึงคน คนจะนำความเจริญหรือความเสื่อมตัวหมู่ตัวคนนี้ก็ต้องเมื่อได้มีชีวิตขึ้นชื่อว่ามีชีวิต
แม่วันนี้ วันนี้จะได้นอนไหมหนู
ก็จะมีตัวตามมาด้วยนั้นก็คือโรคเบียดเบียนเขาเรียกว่าเมื่อมี เมื่ออธิษฐานจิต คนที่มีปัญญาเขาจะอธิษฐานจิตว่าอโรคยาปรมาลาภาการไม่มีโรคเบียดเบียนเป็นลาภอันประเสริฐ ถ้าเราไม่มีโรคเบียดเบียนจะเป็นลาภอันประเสริฐ เป็นอันอื่นเราเป็นหนี้เป็นสินแล้วก็พอปลดหนี้ปลดสินกันได้แต่ถ้ามีโรคเบียดเบียนมันปลดไม่ได้เลย โดยเฉพาะโรคมะเร็ง ดังนั้นท่านทั้งหลายเมื่อคุณพ่อท่านได้เป็นลูกเต้าเหล่าหลานภรรยาผู้เป็นลูกก็ได้มีโอกาสปฏิบัติปัฏฐากดูแล บางคนก็อัศจรรย์ที่เอ๊ะคุณพ่อระเบียบไม่เคยดูดบุหรี่เลย แต่ทำไมท่านต้องเป็นอย่างนี้ส่วนมากคนจะไปว่าดูดบุหรี่มากๆกิน
แม่แม่พนมมือได้ไหม
เครียดเยอะๆก็จะเป็นมะเร็งเป็นโรคเครียดโรค กรดไหลย้อนเครียดลำไส้ ตึงลำไส้เป็นแผล แล้วก็ ดูดบุหรี่จัด แต่คุณพ่อไม่ดูดบุหรี่เลยแต่ทำไมท่านรู้ไหมคนไม่ดูดบุหรี่นั่นแหละเสียเปรียบเพื่อนแต่ไม่ได้ส่งเสริมให้คนดูดบุหรี่นะ อาตมาก็คนหนึ่งไม่เคยดูดตั้งแต่เกิดมาจนป่านนี้ไม่เคยดูดบุหรี่ อาตมาโยมพ่อเขาอาตมาเป็นคนโซนบ้านกล้วย พ่อกินเหล้าพ่อกินเหล้าดูดบุหรี่จัดและก็ทะเลาะกับแม่ถ้ากินเหล้าเมื่อไหร่ลูกตกบ้านตรงนั้นโดยเฉพาะอาตมาเป็นคนสุดท้ายนี่ตกบ้านอยู่เรื่อย เพราะพ่อเป็นคนเมาแล้วก็เราก็รักพ่อแล้วพ่อทะเลาะกับแม่เด็กไม่รู้หรอกว่าพ่อกำลังทะเลาะกันเขากินเหล้าแล้วก็ทะเลาะกัน เราก็คลานไปกอดหลังพ่อพ่อก็จะกระจี้ศอกตกบ้านอยู่เรื่อย แล้วพ่อจะพูดบ่อยๆว่าเออไอ้ที่ซัวๆเนี่ยพ่อก็เอาเบิดแหละเด้อ เราพ่อก็เอาแล้วยาสูบพ่อก็เอาแล้วอันนี้เนี่ยบดีพ่อเอาเบิดแหละเด้อ ถ้ามันมูตัวฉลาดมูตัวยาวกันมีลูกสี่คนผู้ชายผู้หญิงห้าคนผู้ชายสี่คนสี่คนบ่มีไผสูบยาบ่มีไผกินเหล้าไอ้ถามไอ้คนโตทุกวันอายุแปดสิบสองปีแล้วนั่งอยู่ น้องไอ้ถามเนี่ยครับ เจ้าบ่พาน้องนุ่งกินเหล้าบ่พาน้องนุ่งสูบยา โอ้เจ้าเอายังเป็นคติ ฟังพอพอว่าอันใดดีอันใดบ่ดีหรือพ่อเอาเบิดแล้ว พ่อเอาไปเบิดแล้ว ถ้าแม่นลูกฉลาดลูกจะเอาลูกจะเอาเด้อพ่อเอาไปแล้ว ก็เลยบ่พากันสูบยาบ่พากันกินเหล้าแต่ว่ากันทุกอย่างมันมีเหตุมีปัจจัยเหตุปัจจโย ถ้าคนคิดเป็นมันก็คิดอย่างนั้นมันจึงเลิกได้ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ที่คุณพ่อไม่ดูดเพราะคนที่ดูดบุหรี่ควันมันจะขโมง
แม่พรุ่งนี้เช้าได้ถอดชุดแม่ชีไหม
มันทำลายคนรอบข้าง
เดินเสร็จก่อนเหรอ
ทำลายลูกทำลายเมียทำลายคนไม่ดูดบุหรี่
เหรอ
นะเขาจึงมีที่ที่กำจัดว่าที่ดูดบุหรี่เฉพาะ
<laughs>
ที่ดูดบุหรี่เฉพาะ ไม่ใช่สูบดูดไปทั่วทั่ว อันนั้นภูมิต้านทานมันน้อยคนไม่ดูดบุหรี่ภูมิต้านทานจะน้อย เราเมื่อเราสูดเข้าเขาเป่าออก อ่ะเราเขาเขาเป่าเขาเขาดูดบุหรี่เขาเป่าออกแต่เรากับสูดเข้าคนไม่ดูดบุหรี่จะดูดจะสูดเข้า มันก็เต็มปอด อันนั้นสงสารในเด้อผู้ใดสูบยาสงสารผู้บ่สูบยาในเด้อ เนี่ย เห็นเห็นหลวงพี่ว่าเป็นน้องชายท่านบอกว่า
ไม่หรอก ตีหมามันก็กิน
ไอ้ผมบ่สูบยาเพื่อเป็นโรคมะเร็ง แต่ว่า ท่านหูว่าคนรอบข้างเขาสูบยาคนบ่สูบยาเนี่ยมันสิมีผู้เป็นคนสูบยา เช่นผมเป็นต้นเนี่ยผมจะมีพวกพ้องบริวารเพื่อนฝูงส่วนมากจะดูดบุหรี่ และผมก็ไม่ถือ ผมคิดว่าผมไม่ถือ ไอ้ที่ไม่ถือนั่นแหละมันเข้ามาหาเราเต็มตัว ดังนั้นให้เข้าใจประเด็นนี้ขอเฉลยผลว่าเอ๊ะทำไมไม่ดูดบุหรี่แท้จริงเนี่ยภูมิต้านทานเขาน้อย แต่ที่สำคัญก็คือ กรรมนี่สำคัญนัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี คนไม่ดูดบุหรี่บางทีอาจจะมีโรคเครียด คิดเยอะดีก็มีโอกาสนะ คิดโรคเครียดเดี๋ยวมันจะมีกรดไหลย้อนและก็ลำไส้ตึง ที่แรกเป็นกระเพาะไปมาลำไส้งานลำไส้เป็นแผลไปมามันก็จะมีเรื้อรัง เพราะว่า ดังนั้น ถ้าเป็นโรคกระเพาะด้วยความเครียดรักษาไม่หายถ้าเป็นโรคกระเพาะเพราะกินอาหารไม่ตรงเวลาถ้ากินอาหารตรงเวลาก็จะหาย อาตมาเคยเป็นโรคกระเพาะ สมัยเป็นพระหนุ่มๆอยู่แล้วก็ทุกวันหายแล้ว ถ้าโรคกรดไหลย้อนเป็นโรคกระเพาะแล้วกรดไหลย้อนเครียดจัด กระเพาะลงลำไส้ ไปมาก็เป็นมีโรคอื่นเรื้อรัง และที่พูดอย่างนี้ให้คนฟังดูแลตัวเองด้วยรักษาตัวเองด้วยใส่ใจตัวเองด้วย
เห็นไหมทุกคนก็ ไม่ทำอะไรเลย
ตายแล้วของเมียนเฮาแน่นอนตั้งศพตัวนี้คนตายเป็นครู
ไม่ตัวเอง
คนอยู่เป็นศิษย์ ที่อยู่เราเนี่ยพวกเราเป็นศิษย์ของของคุณพ่อระเบียบทั้งนั้นแหละ เพราะตรงนี้เป็นครูครูใหญ่ เป็นครูใหญ่ว่าเราก็จะไปเหมือนเขาเมื่อวานอาตมาไปเทศอยู่บ้านหนองภูขาม โยมคนนั้นชื่อว่าบุญทัน เป็นโยมบุญทันเป็นมะเร็งอายุหกสิบ เกิดสองพันห้าร้อย อายุหกสิบหกปี อาตมาชื่อว่าบุญยังนิมนต์ พระครูบุญยังไปเทศงานศพโยมบุญทัน ไอ้ไวไปเทศบ้านโคกไปเทศกับโยมบุญยังเลยนะ นามสกุลจังอิน เป็นแม่บ้านของผู้ใหญ่ประทีปจังอิน บ้านโคก บุญก็บุญนะบุญยังบุญยืนตายทั้งนั้น บุญไหนตายทั้งนั้นไม่มีใครหนีพ้นความตายไปรอด แต่ว่าที่พูดอยู่นี้อยากให้คนอยู่นี่ดูแลตัวเองด้วย อาตมาไม่ใช่ว่าเป็นคนดัดจริตแต่ว่าชอบสำนวนนี้มาก เพราะว่าอาตมาไม่เก่งภาษาอังกฤษแต่ว่าได้ไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกาไปเป็นพระธรรมทูตอยู่
นี่ตรงพนมมือ ดูข้างหลังก่อน
สี่ห้า ปี ไปประทับใจคำที่ฝรั่งเขาเป็นห่วงเรามากเขามาส่งเราแล้วเขามาจับมือแล้วก็มือด้านหนึ่งก็ตบหลังมือเราว่า take care yourself คุณรัก see you again next time take care yourself ใส่ใจตัวเองด้วยดูแลตัวเองด้วยรักษาตัวเองด้วยและคุณจะโชคดีพบกันใหม่โอกาสหน้าแปลมาอย่างนี้ ดังนั้นที่พูดอยู่นี้ปรารถนาดีกับผู้ฟังให้ดูแลตัวเองด้วยรักษาตัวเองด้วยใส่ใจตัวเองด้วยและคุณจะโชคดีอโรคยาปรมาลภาการไม่มีโรคเบียดเบียนเป็นลาภอันประเสริฐ
แม่
ดูแลตัวเองด้วยนะ อากาศยิ่งเปลี่ยนแปลง วันวันหนึ่งมันมีสองฤดู ตอนเช้าหนาว หกโมงยังไม่สว่างเลยแล้วหมอกลง น้ำค้างลง อ้าว เที่ยงร้อนแล้วอุ เพื่อจะพ้นวันไป วันหนึ่งเราได้สองฤดูกาล ฤดูร้อนกับฤดูหนาว
หนึ่งสองหนึ่ง
ท่านทั้งหลายท่านเชื่อเรื่องทำดีกับพ่อกับแม่แล้วโชคดีบ่ จะอดก็บ่อด จะหมดก็บ่หมด ทำบุญวัดไหนก็ไม่เท่ากับทำบุญวัดบ้านของตัวเองนะวัดบ้านของตัวเองนะ
ท้าย
พระในบ้านของตัวเองในที่นี้คือพ่อคือแม่ พระในบ้านทำบุญวัดไหนก็ไม่เท่าเท่ากับทำบุญกับพระ
สององค์ ก็บอกหนึ่งหนึ่งสอง
ในบ้าน พระในบ้านของท่านคือพ่อคือแม่
ถ้ารวมสององค์ก็สิบ
อาตมาไม่รู้เลยว่าพ่อระเบียบเป็นพ่อของลูกศิษย์
เก้าสิบ สอง
ไอ้เจ้าแหม่มเนี่ย
รวม เราจะไม่รวมพอนี้
เคยตอนมาเรียนมห้ามหก
หนึ่งสองสามสี่
ว่างๆมันก็หลบไปถือศีล
แปด
ไปถือศีลอยู่ที่วัดป่าดอนแก้วห้วยวะ
สิบสอง
ไปเดินจงกรมไปนั่งสมาธิ
สิบสององค์เหมือนเดิมหนึ่งสองสาม
ไม่นึกเลยว่าไอ้เจ้านี้เป็นลูกของพ่อระเบียบ และก็ไม่นึกว่าเป็นหลานของหลวงพี่ว่า ไม่เอ้าหลวงตาจำหนูได้ไหม เอาเอาแมทออกจากปาก เอ้าเจ้าแหม่มเนี่ย โอ้ เราจึง